สำรองนะครับของ EBA ก็พรุ่งนี้นะครับเขาจะประกาศรายชื่อ คนที่
ที่สำรอง
ติดสำรองแล้วได้นั่นแหละ
อืม
อธิษฐานกันทุกคนนะอยากเรียนจุฬา
จุฬารับรักไหมนะ
จุฬาจะรับรักเพื่อนไหมเอาไป20อะไรเอาไป20ผมติด Harvard ครับไม่ต้องสงสัยโอ้เกณฑ์เลย เกณฑ์ ล่าสุดยื่น MIT ไปเนาะกับ Cambridge นะฮะไอ้เกณฑ์จะเอาที่ไหนเนี่ยได้ข่าวว่ายื่น
อ่า
MIT ไปกับ Harvard ได้ที่ไหนเนี่ยเพื่อน
ได้หมอกรุงเทพ
อะไรนะ กูไม่ได้พูดนะเพื่อน มอนเต้ติดที่ไหนโอ้ตายแล้วมอนเต้ติดที่ไหนมอนเต้ให้น้องเรียนหน่อยนะครับให้น้องเรียนมัธยมก่อนนะครับโอ้ตายตายสาขารามคำแหง เดี๋ยว40เพิ่นไปแล้วนะ หลังพี่กายนี่ใครครับ
อุ้ย
ต้องตกใจไหมอันนี้คือต้องตกใจไหม ฮะ
เล่นให้กูหน่อย
ต้องกลัวไหมต้องตกใจไหม
พี่กายรีวิวรอยสัก ก็ มีสองอันนะจะมีอันที่เป็นรูปดาว อันนี้เพื่อนวาดให้แล้วก็มีรูปแมงมุมอีกอันหนึ่งเห็นปะ
เพื่อนเหรอ
เพื่อนเพื่อน เห็นปะรูปแมงมุมตรงเนี้ย
เขาบอกว่าเพื่อนนะผมก็ไม่รู้ไปเคลียร์เองนะครับ เพิร์ดหอมแก้มกายโอน100โอน1,000ก็ไม่หอมนะครับ
กูหอมเอง
เขาบอกให้เพิร์ดหอม1,000ก็ไม่หอมนะครับ เพราะว่าถ้าผมหอมแก้มกายใช่ไหมครับ ปากผมอาจจะมีเริมขึ้นอาจจะติดเชื้อ
ไอ้เหี้ย
แล้วก็โอ้
กูไม่ใช่ตัวเชื้อโรคนะ
ไม่คุ้มนะครับรักษาแพงเพิร์ดคิดจะสักไหม ก็ในร่มผ้าก็เคยคิดนะครับ ถ้ามีอะไรที่เป็นความทรงจำดีๆอาจจะ สักตรงนี้เป็นรูปคุณแม่ครับหน้าคุณแม่ อกซ้ายรูปหน้าคุณแม่อกขวารูปคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับใช่รักครอบครัว
อืม
แล้วก็เว้นตรงกลางไว้ให้คน
กายสงสารกาย
สงสารมันทำไม
โอ้โหสงสารกูเลยเหอะ
สงสารมันทำไม แล้วรูปกูอะของเก่งก็สักนะครับฝ่าเท้าครับ
โอ้โห
ตั้งโซสวัสดีครับเด็กอินด้าเข้ามาดูนะฮะ
สักหน้ากาย
สักหน้ากาย น่าจะคู่กับเกณฑ์เลยนะครับเท้าซ้ายเท้าขวานะครับ
โอ้ย เหี้ย
สวัสดีครับยินดีด้วยนะครับติดอินด้าจุฬานะครับนี่ตัวตึงอินด้า ตั้งโส
ตังโงะตังโงะ
สรุป อะไรนะสรุปดูไปดูมากายมูมิเพิร์ดแบดบอยละ แสดงว่าดูผิดเลยนะครับ ถือว่าเซนพังเนาะเพราะว่าถ้ารู้จักเพิร์ธจริงๆนี่ ถ้าเป็นหมาแล้วกายก็พิทบู เพิร์ธก็โกลเด้นนะครับ
เอาอะไรมาพิทบูดูหน้ากู
ดูยิ้มสิครับ
ไม่น่ากลัวอะไรมาพิทบู
เพิร์ธ โกลเด้นครับอันนี้เป็นฉายาที่สาวๆตั้งให้นะน้องเพิร์ธโกลเด้น ของกายก็จะเป็นกายพิทบูกายโดเบอร์แมนนะครับกายรอตไวเลอร์
น่าจะไก่ชิวาว่า
นะครับ พูดมาได้ภาคไทยอะไรไม่รู้จักฮะ พี่เพิร์ธลายพราง เก่นว่างมากเลยนะพี่เก่นเนี่ยฮะ
ดูตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์เอาจริง
เขาบอกมีหลุดกายมีหลุดนะคะทักมาคนนี้นี่สุดยอดจริงๆนะคนนี้ป่วนตลอด ดุดันไม่เกรงใจใคร
Ford Ranger Raptor
ช่วงนี้ไปสามย่านบ่อยไหมผมไม่ค่อยได้ไปนะช่วงที่ไปบ่อยก็คือไปอ่านหนังสือเนาะสามย่านก็ต้องไปอ่านหนังสือ ก็เลยไปบ่อยนะครับช่วงนั้นอ่านทั้ง IELTS อ่านทั้ง SAT นะครับ
อันนี้คือเรียกว่าแนทดิว
โกลเด้นขี้เหงาจริงไหมคะ
ดูหน้าก็ดู
ก็ จริงๆก็ไม่ได้ว่าต้องการมีใครเนาะแต่ว่าถ้าเขาผ่านมาแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มันก็ดีเนาะ ตอบดีว่า
ดีดี
คือไม่ได้เป็นคนไม่ได้ขี้เหงาขนาดนั้นอยู่คนเดียวสบายเลยแต่ว่าการที่เราเปิดรับใครเข้ามาแล้วถ้าชีวิตเราดีขึ้น ก็ดีเนาะ
อืม
เลื่อนไปเห็นคลิปเพิร์ธถอดเสื้อคือฮะ
อันนั้นเบ้าครูนั้นอยู่ไหนอะ
อ๋อใช่เหรอ น้องเพิร์ธรักเรียนน้องเพิร์ธแน่ตั้งโอบอกน้องเพิร์ธรักเรียนนะครับถ้าเป็นเพื่อนผมจริงๆจะรู้นะว่า รักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียนนะครับ
เหมือนกัน
ตอบดีเท่ากับโสดตลอดไป ก็โสดโสดอยู่ตรงนี้ยังโสดโสด
อยู่ตรงนี้จะโสด
ไหว้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้อาบน้ำกันเรียบร้อยเป่าผมเรียบร้อยแล้วพร้อมไลฟ์
อาบน้ำ
อ๋อครับอ๋อครับเนี่ยเห็นนะครับถ้าเป็นเพื่อนผมรู้เลยครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะอ๋อครับเนี่ยเขารู้เลยว่าจริงๆแล้วเพิร์ธก็คือ โฟกัสเรื่องการเรียนมาเนาะเพราะว่าเพิร์ธก็ค่อนข้างจริงอุ้ยหัวใจ ค่อนข้างจริงจังกับมหาลัยนะครับ
มีคนบอกว่าน้องกาย
พร้อมกันสองคนได้เลยค่ะ เหรอพร้อมกันเลยเหรอ
น้องกายรักเรา
น้องกายรักเหล้าจริงครับ
นี่จริงครับ
ใครจะรักแม่ใครจะรักสัตว์ใครจะรักหมาใครจะรักเรียน กายรักเหล้านะครับ
จริงๆไม่กิน
เคยมีคนบอกว่าให้เหล้าเท่ากับแช่งกายเถียงเลยครับกายบอกให้เหล้าเท่ากับชอบ
ไม่จริงไม่จริงเลิกเล่าแล้ว
ขอบคุณนะครับ เลิกเหล้าหน่อยครับกินแต่วอดก้านะทุกวันนี้เพิร์ดไปสเคปบ่อยไหม
อุ้ยสเคปประเด็นเยอะเลยนี่สเคปอะ
สเคปเหรอครับก็ไปบ้างครับมีไปบ้าง
ดามเคาะประตูสเคป
หุบ ไปสัตว์ไป
เออโอเคโอเค ของฟัง
สะกดจิตตัวเองอะไรอ่ะสะกดจิตตัวเองให้ติดมหาลัยอยู่ตอนนี้กลัวไม่มีที่เรียน โอ้ไม่ต้องสะกดจิตเพิร์ดภายนอกโกลเด้นภายในเจ้าพ่อเพย์บอย ดูมันพูดดูมันพูดเกณฑ์หรือเปล่าเกณฑ์หรือเปล่าฮะเกณฑ์จังหรือเปล่าเกณฑ์ดูชื่อดิเกณฑ์จังชื่อน่ารักแต่แบบจริงๆแล้วคือแบบ
เจ้าพ่อมาเฟีย
เออ เจ้าพ่อมาเฟียคนเนี้ยอยู่ดึกๆระวังได้กันเองอันนี้ก็จะให้ได้กันเองแล้วมาแกมา
เอ๊ะ
เอ้ย
น่ากลัว
อยู่ด้วยกันเหรออุ้ยเขิน ครับย้ายตอนนี้ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ โอ้
ไอ้กลิ่นนี้ไม่ออกจริงนะ
เพิร์ทซ่อนรูปว่าเปล่า ซ่อนครับ ซ่อนทุกอย่างไว้ข้างในครับ ธรรมะหนึ่งประโยคก่อนนอนกระตุกจิตกระชากใจได้ไหมอากายไปให้ข้อคิดหน่อยข้อคิดหน่อย ธรรมะหนึ่งอย่าง
ธรรมะนิ่งอย่าง เชี่ยกูไม่ค่อยดูธรรมะธรรมโมดิ
ยื่นอะไรอ่ะยื่นธรรมศาสตร์เปล่าประกาศแล้วนะใช่ครับธรรมศาสตร์อินเตอร์ผมติด BBA ธรรมศาสตร์นะแต่ว่าตอนนี้ผมรอสำรองจุฬาอยู่ เพิร์ธแกหล่ออ่ะ บ้า
ป้าตัวเอง
เธอ
ตัวเองก
พวก็นี้ก็เขินตายนะสกายเท่ากับต่ำ
เออ
ทำไมเขาต้องอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ไม่รู้
อีเปี้ยวลูกมาเฟียเนี่ย
ดูชื่อก็รู้แล้วลูกมาเฟีย
ซีรีส์ EP 1เริ่มแล้ว กาย เดี๋ยวติด violence นะความรุนแรงไม่ได้นะ โต้โดนนะที่หอมแก้มมอนเต้ตอนนั้นอะ
จริงเหรอ
ระวังไม่ได้ เพิร์ดออร่าดารามาก
อุ๊ย
จริงเหรอครับช่วงนี้ก็เขินตายนะเธอ ขายหล่อหรือขายสวย ขายขำนะครับ ขายขำไม่ติดหล่อนะครับติดขำเสียดายมีแฟนแล้วใครเอ่ยถ้ากายนี่ไม่แน่อุ๊ย
ไม่มีแฟนครับโสดโสด โสดทั้งใจ
โสดสนิทมีแต่มิตรสหายครับฉายาเพิร์ดพี่ต้นไปไหนปล่อยเขาไปตามทางของเขานะครับพี่ต้น จิ้นได้ไหม จิ้นหรอ อย่าเลยครับอย่าเลยนะครับผม อย่าเลยอย่าจิ้นเลยนะครับ ร้องเพลงโชว์จังหวะนี้
อืม อืม
คิดเพลงไม่ออกนะไม่ร้องละ
น้องกายว่าไง
พี่มิววิ่งหน่อยครับ
มิว
มีคนโอนยังเลยครับสูงเท่าไหร่178เท่ากันนะไม่อยากพูดตัวเลขเยอะนะแต่ว่าก็ไม่ต้องถามนะ ไม่ <laughs> ต้องถามเลยนะครับบอกไว้แล้วนะครับ178นะวันที่25มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับก็25เป็นวัน College Day ตอนเช้าจะมีการเดินพาเหรดนะครับเดินขบวนเพื่อประกวดการเดินพาเหรดซึ่งก็ซ้อมกันอย่างหนักนะครับเพื่อเดินพาเหรดแล้วก็จะมีทั้ง ประกวดการเชียร์นะครับทั้งวันเลยนะครับเราก็จะมีคะแนนเชียร์นะครับในการตบมือ ทั้งวันนะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันกีฬาวิ่งผลัด4x100วิ่งโอ๊ย4x100นี่กายชอบ
เดี๋ยว
หมายถึงว่าชอบวิ่งกายชอบวิ่งกายวิ่งเร็วมากนะครับก็จะประมาณนี้เหมือนกีฬาสีทั่วไปเลยครับ
อ๋อวิ่งวิ่ง
แล้วก็ตอนเที่ยงก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะครับของพี่หมอหกเพราะว่าก็จะเป็นปีสุดท้ายของพี่เขาแล้ว อยากไปสุดๆมาสิครับสรุปพี่ไปกี่โมงครับอีกแป๊บนึงคงไปนะครับถ้าคุยมันเพลินอยู่ก็ยังไม่อยากไปนะครับกูง่วง
คนนอกเข้าได้นะ ก็นอน
อ๋อ พี่เขาปั้นเขารอส่งของให้ผมนะครับก็ไว้วันอื่นนะพี่เดี๋ยวค่อยส่งก็ได้ครับ <laughs> พรุ่งนี้ก็ได้หรือวันไหนก็ได้เดี๋ยวผมถ้าผมแวะไปสยามเดี๋ยวบอกล่วงหน้าแล้วกันจะได้เตรียมไป วันนี้เข้ายิมหรือว่ายน้ำครับทั้งคู่เลยครับผมเข้ายิมเสร็จแล้วก็ว่ายน้ำต่อวันนี้เล่นอก
อกกับไหล่เขานี้
ดาราเหรอบ้า ดาราเดียวที่กลายเป็นก็คือ โอ้ยมันขำมันรู้มันรู้มันรู้
จะเลยไม่ได้ถึงนะ
กายเปิดแอคเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่เปิด
อะไรก็แอคเขาไงแอคเขาแอคเขา
อ๋อเขา
มันตกใจอะไร
สะดุ้งเหมือนกัน
โชว์อกหน่อย ไม่ได้นะครับไม่ได้ นะครับเป็นของสงวนเนาะเก็บไว้ พี่ดาราจริงครับคนนี้ใครไปสู้พี่เขาปั้นล่ะครับพ่อดารา อยากเข้าคณะอะไรกันบ้างครับอันนี้ติดแล้วนะครับ ISE นะครับอยากจะแปะไว้เลยนะครับ <laughs> โอ้ยเพิร์ดอย่าพากายลก ตัวนี้ลกจริงยิ่งพูดอะไรเป็นความจริงนี่ลกเลยลกจัด
ไม่ได้
ฝากบอกพี่ปั้นน่ารักจังคะอุ้ยพี่คนนี้เขาแฟนคลับเยอะอยู่แล้วนะครับ
ปั้นน้ำมาที่เราหล่อ
เย้วันไหนนะที่อะไรนะ
ที่เราหล่อเข้าใจปะ
เย้เด้ออวยจัด ทุกคนสองคนนี้มันอันตราย เธอก็รู้ว่าแถวนี้มันอันตรายเธอก็รู้นี่ใช่เธอก็รู้เข้ามาทำไม บีเบมอทอลินที่ท่าพระจันทร์ท่าพระจันทร์ครับใช่สเคปอะสเปคของพวกแกสเปคของฉันเหรอเธอก็แบบ ขาวสูงตี๋นะก็แบบจริงๆไม่ได้มีสเปคตายตัวหรอกแต่ว่าถ้าขาวมาก็ดีแล้วก็ ตี๋ๆอะมึงเก็ตปะ แบบทรงคางอะไรเงี้ยอุ๊ยแล้วหุ่นดีมากมึงทรงคางอีดอก
เฮียขนลุกไอ้สัส
ล่าสุดอะ ย่ายืมเสียงไปตั้งในกระปุก เขาบอกว่าอะไรนะ อะไรนะ หนู <laughs> พี่เป็นค่ะเฉลยแล้ว
เพิ่มเหมือนมาเขาเหมือนจริงไหมรู้
อ้าวแกก็พูดเดียวกันจริงก็งงอยู่เนี่ยชมหล่อมากนี่ไม่เคยเขินเลยนะ หนูเขินพี่ปั้นน่ะหล่อเกินขอบคุณนะครับหัวใจอีกแล้ว กระเทยอึ้ง <laughs> พวกแกอยา นะครับ เป็นสาวไงเป็นสาว
เปรี้ยวเปรี้ยวมาเลยมาเปรี้ยวแก
สกายมาแล้วสกาย
<laughs>
เพิร์ดดูทัศนคติดีเป็นดาราได้เอาจริงแล้วครับ ขอบคุณนะครับคือผมก็เอาพูดตามตรงผมก็ชอบทัศนคติตัวเองแล้วก็ หมายถึงเป็นคนที่มั่นใจในความคิดตัวเองว่า หมายถึงว่าทัศนคติมันถูกอะแต่ว่า แต่ละคนก็มีทัศนคติที่ไม่เหมือนกันเนาะผมก็
อืม
โตมาอย่างนี้นะครับผมรู้สึกว่าสังคมที่ผมอยู่มันเป็นอย่างนี้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่สอนมาอย่างนี้ ก็เลยมีความคิดแบบนี้นะครับ เพิร์ธกับเกณฑ์ใครเจ้าชู้โอ้โห ฟังนะครับมองตาเพิร์ธดีๆนะครับ มองตาก็รู้นะครับเจ้าชู้ไม่เป็น ขำอะไร ส่วนเกณฑ์นะครับ เจ้าโหคนนี้นี่คือ
แพรวพราว
สุดๆสุดๆครับสุดๆคนหลังคุ้นๆคนหลังนี่เจ้าชู้ตัวพ่อเลยครับ
ไม่เจ้าชู้ครับเป็นคนจริงใจ
ก็เห็น351คนไหมครับ300คนนี่คือคนเก่ากายหมดเลยนะครับ300 คน
โอ้โห
พูดเก่งมากเอ็นดูเอ็นดูอย่างนี้ก็ต้อง ปลาหวานตุ้มๆแล้วไหมเอ็นดู เอ็นดูอย่างเดียวเพื่อนไม่รู้นะว่าเอ็นดูจริงหรือเปล่า แต่ถ้าอยากดูเอ็นเดี๋ยวกายโชว์
อุ๊ยไม่มี ไม่รับงานเอ็น
อ๋อกายจะ ไม่เอาแล้วเกฮะ เฮ้ยแบนที่กาย300คนกาย150เกต150ใช่แล้วครับส่วนเพิร์ดนี่ ถ้าไปดู คนหนึ่งครับแค่คนเดียวแค่คนเดียว เฮ้ยออกไปแล้วด้วยออกไปแล้ว
กินออกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
คือเพิร์ดชงเก่งเกิน ผมไม่ได้แค่ชงเก่งนะผมชงหวานเจี๊ยบด้วย
คิดว่าเป็นบาร์เทนเดอร์
พี่เพิร์ดจะเข้าคณะไหนตอนนี้ที่ติดไปก็มี BBA ธรรมศาสตร์นะครับแล้วผมก็รอ EBA พรุ่งนี้นะครับเพราะว่าผมติดสำรองเนาะจุฬาไม่รับผมมาทุกคน พูดเก่งมาก MC ต้องเข้า MC ใช่รถไหม
ใช่
ดูมันดิ ดูมันดิ ทุกคนดูมันดิ
ขอโทษทำไมไม่รู้แก้ไม่ถูก
ดูมันดิ MC ใช่รถไหม
แล้วต้องเอ็มอะไร
ใช่ MG เพื่อน MG ฮัลโหล
อ๋อ MG
MG อ่ะ you know ไอ้โหตาย หนุ่มท่าประจันบอยอุ้ยขอจุฬาเธอพวกนี้
คนนี้ร่วมรังสิต
เห็นนะ MG เหอะเนี่ยเขารู้กันหมดเนี่ย
กูไม่รู้
เพิร์ดยิ้มให้ดูหน่อย อะไรละน่าโง่อีกละ <laughs> บอกกายไปนอนเห็นนะมีแต่คนไล่มึง
ใครใครไล่กู
เขาบอกกายไปนอนมึงไม่สมองไม่ไหวนะ MG MC นี่ใช่รถปะใช่ดูมันดิดูมันดิ พี่ต้นไปไหน
ต้นอีกแล้วเหรอ
พี่ต้นเขาชอบเล่นฟิตเนสของเขานะเขามีเขา เข้าที่สยามเนาะเวอร์จินเขาเลยจะไม่ได้มาอยู่กับพวกเราเนาะเราก็แบบ beginner ครับเล่นกันขำๆ
อ่า
เพิร์ดอยู่น่ารักกี่โมง เพื่อนนอนกับกายเลย อู้
อืม
ตายแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้นอนนะทุกคน เพราะว่าจะเล่นเกมกันเล่นเกมกันดึกกันดื่นเล่นเกมกันเนี่ย
อ๋อ
ROV เนี่ย PUBG ลงแรงกันเนี่ย พี่ต้นคิดพี่ต้นติดคณะอะไรครับพี่ต้นเข้าภาคไทยนะครับต้องรอสอบ A level ก่อนนะครับหาแฟนให้พี่เกณฑ์ด่วนนะครับไม่ต้องนะครับตัวนี้นี่คือเขามีสาวในสต็อกเขาอยู่แล้วนะครับเกณฑ์ก็สาวเยอะเปล่าใช่แล้วใช่ไหมไปหาให้เกณฑ์ทำไม เกณฑ์สิต้องหาให้พวกเราเปิดเพลงเพื่อนรักเดอะพาอะไรอะเดอะพากินสันเหรอ จะบอกเธอว่ารักอ่ะไม่ใช่เพื่อนรักเดอะพากินสันร้องไงนะ แล้วไงต่อวะ ที่ฉันเองไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอย่างที่เธอต้องการโอ้ baby ฮุกฮุกไหนวะ เป็นเท่านั้นอยากรู้เธอทำไมใจของฉันยังสั่น oh baby เธอคงไม่รู้กว่าเพื่อนเธอคนนี้ภายในใจเขาจะให้แบบจริงไง
อ่า
ภายในใจอะไรนะซีนมองตามองตาภายในใจนั้นข้างใน เข้ามาดิได้เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยน
คนลุก
ไปเป็นรัก โอ้แชร์กันใหญ่แชร์ไลฟ์แชร์ไลฟ์ดูดิพอเล่นเลยแชร์
เยี่ย
จนหมดหัวใจ พี่กาโต้หล่อมากพี่เพิร์ธหนูฝากบอกหน่อยได้ครับโอ้คนบอกเขาเยอะแล้วครับบอกเป็นอย่างอื่นดีกว่าอย่างเช่นแบบ พี่กาโต้ติงตองมากพี่กาโต้น่ารำคาญมากอันเนี้ยเขาจะตกใจเขาจะแปลกใจถ้าบอกว่าหล่อมากเขาก็ได้ยินบ่อยแล้วเนาะ สาววายสมองไหล สายตาหลอกไม่ได้นะกาย คือผมอะครับผมการแสดงเนาะเห็นไหมคือผมมาการแสดงแต่กายไม่ไหวกายเขิน
ฮะ เออ
คือเนี่ยถ้าผมกับกายเลิกเป็นเพื่อนกันก็ไม่ต้องแปลกใจนะคือผมก็ชัดเจนนะคือผมชัดเจนอยู่แล้วแต่คนเนี้ยชอบล้ำเส้นตลอด พี่กาโต้เรียนไหนพี่กาโต้ติดเยอะเลยนะครับพี่กาโต้นี่โหดมากยื่นไปหลายคณะเลย รู้สึกว่าไม่รู้บอกผมไม่อยากบอกมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวพี่กาโต้เนาะไม่รู้บอกได้ไหมว่าติดที่ไหน
มันเรื่องปกติปะเรื่องมหาลัยว่าแบบเข้าที่ไหนอืม
หรอ เห็นติดนิเทศจุฬาเห็นติด LLB หรือสักอย่างครับติดเยอะครับติดเยอะพี่กาโต้เก่งครับกาโต้สาวเยอะป่ะ คือไม่ต้องถามนะครับเนาะกาโต้เนี่ยไม่ต้องถาม
อืม แต่แสง เอาชิมขนมอะไรปะมีทาโร่อะ
ไม่กินครับไดเอทนะครับ
กินทาโร่กันไหม
ใช้ยาสีฟันอะไร
คอเกต
เพื่อนที่ล็อกขนมคือใครหรอคะ ชื่อกฤษนะครับเป็นเพื่อนในห้องนะครับก็จริงๆแล้วคลิปนั้นผมอาจจะดูก้าวร้าวจริงๆเราเล่นกันสนุกๆเนาะคือเขาจะเป็นคนที่ชอบเอาขนมมากินในห้องแล้วเราก็จะรู้ว่าเขามีขนมตลอด ซึ่งเราก็จะไปหยิบ แล้วก็เอามากินเลยนะครับซึ่งเขาก็เลยล็อกกระเป๋านั่นเองก็เลยฮาครับวันนั้นคือมันฮามากอะแบบถึงต้องล็อกกระเป๋าไว้คิดดูทุกคน อะไรนะอยากลิ้นอะไรนะอยากกลืนอยากกลืนค่ะอะไรอะ กาโต้เท่ากับคนอยากรู้เยอะ สองคนนี้ติดคณะกายติด ISE ผมติด BBA ธรรมศาสตร์นะครับ เกณฑ์พูดจริงปะเนี่ยทำไมเกณฑ์พูดอะไรครับเกณฑ์พูดอะไร เจ้าตัวต้องมาเล่าแล้วฮะ ภาคต่อเพิร์ธเกี้ยวกาดมาก ที่กูนั่นไงไอ้สัตว์ถ่ายหน้ามัน
คืออะไรวะอันไหนอ่ะ
ภาคต่อไงที่กูลงอ่ะไอ้สัตว์ถ่ายหน้ามัน
อ๋อ
อะไรวะกุญแจอยู่ไหนกูหิว
<laughs> เฮ้ยอ่ะ
จริงๆผมมุงมิงนะครับในคลิปนั่นคือการแสดงเนาะก็ถ้าใครเห็นแล้วนะคือผมแสดงได้อย่างนั้นเลยนะถ้าผมไปเล่นซีรีส์ผมก็ใส่สุดได้อย่างนั้นเลย เล่นได้หมดนะครับซีนเศร้าซีนร้องไห้ หรือว่า love scene ดุดุ อุ้ย คิดถึงพี่ปั้นจะตาย ฮ่ามีใครถามอะไรนะจะไปแล้วจะไปแล้วไป5 ทุ่มแล้วกันนะผมเดี๋ยวดึกเกินอันตรายนะกลางคืนกลางค่ำคืนนะผมกลับบ้านคนเดียวนะ เพิร์ธแสดงเหมือนเด็ก อ้วนโดนอดนม นี่ครับไม่กินนะครับไม่กิน ก็เลยก็จะอ้วนไปนะครับ มีใครไปมอกรุงเทพมา
ผมมันมากรุงเทพ
เขาบอกคอเกตสุดไหนกัน
คอเกตสุดมิ้นท์ครับ
นี่ กายแกล้งการให้ดูหน่อย ฮะ เขารู้จักการด้วยเหรอ ร้องเพลงพี่บิลกินให้หน่อย Mister Mister คือร้องไงฉันชอบ Mister Everything เหรอ
ฉันชอบตัวเอง
ใช่เหรอ Mister Everything คือเพลงนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ้าวแล้ว Mister Everything คือเพลงไหน
ไม่รู้จักเลยครับ
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่
เวลาที่อยู่กับเธอ
ชอบที่ฉันเป็นตอนลองเปิดดิ Mister Everything คือเพลงไหนเหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคน
ฉัน คนที่ดีกว่าเดิม
ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน
เธอ
ชอบที่เรามีกัน ชอบที่ฉันนั้นได้รักเธอ
หรือขอคนดิ
อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
อยากดูแลแบบที่เขา จะพอเป็นไปได้ไหม ที่คนรักเขา ทุกเรื่องอะไร และคนสุดท้ายที่เธอได้ถึงจะได้ไหม อยากขอเป็น อะไรวะ จะได้ไหม ฉันขอเป็น It's everything ให้เธอ เพิร์ธอันตรายเพราะสาวเยอะมากโอ้พูดไปเรื่อยนะเกณฑ์เนี่ย25อยากไปมาสิครับ ใช่หรอเกณฑ์อันตรายเปล่ารอยยิ้มน่ารักนั้นนะโอ้ยเกณฑ์อันตรายสุดแล้ว คุณเพิร์ธไปเกษตรแฟร์ไหมวันไหนครับวันไหนครับ เกณฑ์น่ารักจังหรอ น้องจะเข้ามอไหนคนนี้เข้าจุฬานะครับผมรอพรุ่งนี้นะครับว่าผมจะติดหรือเปล่านะ25เชียร์สายเพิร์ดขอบคุณครับสายเทานะครับเซนต์ฟรังซิส ถึงจะเป็นสายใหม่แต่ว่าโหดสุด
เขาบอกว่าโทษ หน้าคุณเคยออกไมค์ทองคำ น่าจะออกไมค์ปลดหนี้มากกว่า หล่อเลย
พี่เพิร์ธสาวเยอะไหมไม่มีเลยนะครับเอาจริงเห็นอย่างนี้คือผมไม่มีเลยนะครับ
เยอะครับ ในสต็อกเยอะมาก เป็นล้านนะพี่
คือด้วยความที่ผมติดบ้านเนาะติดครอบครัวอยู่กับพ่อกับแม่เนาะแล้วก็ พูดอะไรเยอะ ผมติดบ้านเนาะติดนอนอยู่กับแต่บ้าน กิจกรรมผมก็ค่อนข้างแบบ เบสิกเนาะดู YouTube ดูหนังฟังเพลงแล้วมันไม่ได้ไปไหน จะไม่อ่านเม้นเกณฑ์แล้วนะเกณฑ์ไม่อ่านแล้วนะ เพิร์ธติดจุฬาไหมติดสำรองจุฬาไม่รับรักอ่ะมีแฟนกันเหรอไม่มีนะครับ อยากโดนเพิร์ธ อะไรอ่ะ โอ้ยไม่อ่านแล้วคนนี้มีแฟนกันเหรอไม่มีครับก็บอกแล้วไม่มี เพิร์ธคนดี อะไรอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ อะไรเพิร์ธคนดีอะไรเมื่อกี้นี้เพิร์ธคนดีไม่เที่ยวบ่อยแบบกาย ใครเนี่ยใครเนี่ยใครพิมพ์เนี่ยรู้ดีเนี่ยคนนี้
หนู
คุณแบม เก่งมากเก่งมาก
แล้วเที่ยวบ่อยไหม
พี่เพิร์ธทำอะไรครับ พี่เพิร์ธตีกอล์ฟอยู่นะครับตอนนี้กำลังวงสวิงเนี่ยไม่เห็นแล้วเนี่ย โตไวกันมากอ๋อแน่นอนครับเด็กสมัยนี้โตไวเนาะ พรุ่งนี้ขอจุฬารับรักเพิร์ธหน่อย น้องเพิร์ธใส่แว่นบ่อยนะครับหล่อเกินจริงเหรอครับชอบตอนใส่แว่นเหรอไหนกันมาลองสิ คือผมไม่ค่อยมั่นใจเวลาใส่แว่นหมายถึงว่าก็รู้สึกว่าชอบถอดแว่นมากกว่า
มันติ๋ม
ปุ๊บเห็นไหมมันตีมอ่ะ กายกินไม่หยุดเลยใช่นะครับอ้วนกาย
อร่อยอ่ะ อร่อย
<laughs> สปอนทาโร่ต้องเข้าละอุ๊ยมีแบรนด์อย่างนี้โดนไหมเนี่ย
อืม
ตอน16ทำอะไรไว้คะ ไม่อ่านนะคนนี้มันเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะ
<laughs> คือไม่อยากด่าเหมือนกัน
เขาบอกอะไรนะเพิร์ธใส่แว่นอ๋อชอบใส่แว่นเหรอครับ คือ เอาจริงเพิร์ธไม่ค่อยใส่แว่นนะครับเพิร์ธใส่ใจครับ แต่ว่าใส่ใจได้แค่มอง ไม่ร้องต่อนะอากา
อุ้ย เออติดว่ะขอบคุณครับพี่ปื้ม
อยากหล่อแบบพี่เพิร์ธ น้องเกณฑ์ต้องกินน้ำเยอะนอนไวๆนะครับแล้วก็เลิกกินเหล้าได้แหละนะน้องเกณฑ์นะ
เชิญ
อ้าวจริงด้วยรู้อะไรกับเขาเนี่ย
ไม่รู้
กินได้นะทาโร่ไขมันต่ำอ๋อใช่ครับทาโร่นี่เป็นอะไรที่ผมเห็นผู้หญิงชอบกินนะคือทาโร่กับสาหร่ายเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าแคลอรี่ค่อนข้างต่ำเนาะทาโร่ก็แคลอรี่ต่ำมากนะแล้วเป็นโปรตีนด้วยเนื้อปลา จริงๆเป็นอาหารที่ดีนะครับแล้วก็สาหร่ายนี่แคลอรี่ต่ำอยู่แล้วแต่ก็ต้องระวังเรื่องโซเดียมนะครับสาหร่าย เพิร์ธอยู่สีอะไรอยู่สีเทาครับมาเชียร์กันเยอะๆนะเซนต์ฟรานซิส แต่โซเดียมสูงนี่ไงเห็นไหมแต่โซเดียมสูงใช่ครับโซเดียมก็ต้องระวังนะครับกายก็จะบวมตุยครับบวมตุย
จริงเหรอ
กายทำไร
เฮ้ยเจอมิลลิกรัม
โอ้เบาๆโอ้โหคุณแม่ตื่นพอดีสปอนจะเข้าได้ยังต้องเข้าแล้วนะครับกายกินน่าอร่อยขนาดนี้เนาะ เพิร์ดจะไปแล้วในอีก2 นาทีนะ ใครรักเพิร์ดก็ยังไงกายก็ยังไงนะถ้ารักเพิร์ดต้องยังไงนะ
ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามออกไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเฮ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 ้ยไม่ใช่ เพิร์ดไม่มีตังค์กลับบ้านเร็ว ขอเหมือนในไลฟ์มึงอะเอาอย่าง
อ๋อ
step นั้นเลยไปฮาฟูไป
ก็ถ้าใครรัก
สวัสดีฮาฟูก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับฟูวันนี้พบกับรายการหมากับลิงนะครับ
อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่ออ่ะถ้าเป็นเรา
ก็ คือวันนี้น้องเพิร์ดมาค้างบ้านกายนะแต่น้องเพิร์ดไม่มีตังค์กลับบ้าน ใช่ถ้าใครเป็นผู้ใหญ่ใจดีอะไรแบบนี้ก็สามารถ donate ให้น้องเพิร์ดได้ ใช่บัตรประวานสักตัวอะไรแบบนี้
อุ๊ยขอบคุณครับ ชอมมี่
donate ได้นะครับฟู
นี่นะนี่จะเป็น step กายนะครับ step อ้อนสาวๆนะครับกายก็จะได้ของขวัญเยอะมากนะแปลกใจเพิร์ดไม่ค่อยได้นะเพราะว่าเพิร์ดก็ไม่ได้อ้อนอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
เขาบอกว่าส่ง QR มาเลยเอาพูดเองนะเอา
ส่งจริงนะ
1391668012เอ๊จำได้แล้ว
บอกธนาคารนะ
ไม่รู้ฟังทันก็โอนมา เอาเลขบัญชีมาเลย TikTok มันหักเยอะ กูถ้าจำไม่ผิดนะลองดูว่าใช่ ปิยนนท์หรือเปล่า
อืม
139166
อ่า อ่า
8012
อืม
ใช่ปะ
139166
ใช่ปะไม่เป็น8012วะ ห
2อะไรสักอย่างวะ
รือ 8210ช่างแม่ง
คือจำนะ ไม่รู้อ่ะปิยนนท์นะครับถ้าขึ้นรถปิยนนท์ก็โอนมาได้
ธนาคารไหนคะ <laughs> จะโอนจริงเหรอเนี่ยเสือสิกร <laughs> วันที่25อย่าลืมมาเชียร์สายแดงสายแดงอ่อนนะครับโอ้กูโดนมะเนี่ย สายแดงไม่ต้องเชียร์นะครับเชียร์สายเทา
จริงครับ
เคนมาดู เอ้ยเขาบอกพูดเลขเยอะจัดขอตัวเอ้ยขอบคุณที่เตือนนะ I love TikTok พูดดิ I love TikTok I love
I love TikTok นะครับ I love TikTok love TikTok ครับฟู
ลืมขอบคุณนะครับจริงๆช่วยกันเตือนอย่างนี้นะขอบคุณมากนะครับช่วยกันเตือนช่วยกันเตือนช่วยกันเตือน บางทีลืมนะครับลืม เขาถามว่าเป็นคนที่ไหน
เป็นคนใต้
เป็นคนตายเอ้ยคนตายไม่โทรตำรวจนะโทรเรียกตำรวจสิคนตายอ่ะ ไม่เก็ตเหรอ
ไปเกิด
ก็คนตายอ่ะ
คนใต้ไหมนี่
เจอคนตายก็ต้องโทรแจ้งตำรวจสิ
อ๋อ
โอ้ยไอ้ควาย <laughs> โอ้ยบักหัวจ่อ เขาบอกว่ากินขนมแล้วแปรงฟันด้วยกายไม่แปรงนะครับกายสามวันแล้ว
แปลง แปลงเอา
ที่มึงบอกกูว่า3 วันขี้เกียจแปรง ทำไมน้องเพิร์ดน่ารักจังกินอะไร
ฮัลโหล
ไม่เขาถามน้องเพิร์ด
ขอโทษ
ตัวนี้นี่ ตลอด
หิวอ่ะมีอะไร
กายกินไม่เนี่ยไอ้กายกำลังหาของกินอยู่นะ อ้วนกาย
เปิด
กายไม่ได้ไม่ได้ชื่อของแช่ตู้เย็นอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
แล้วคุณแม่รู้ไหมเนี่ย
อืม
กายจุบเพิร์ดหน่อยนะไม่ต้องนะครับไม่ต้อง กาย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  น้องเพิร์ดมาไลฟ์บ่อยๆโอ้ย5 ทุ่มแล้วเดี๋ยวเพิร์ดจะไปแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพิร์ดต้องกลับบ้านอีกนะเพิร์ดไม่ได้นอนนี่นะก็ขอบคุณทุกคนเลยนะที่เข้ามาดูกันเข้ามาถามกันเดี๋ยวเพิร์ดจะพยายามไลฟ์บ่อยๆนะแล้วก็ ทุกคนเข้ามาพูดคุยกันอย่างนี้ทำให้ไลฟ์สนุกเนาะก็ เฮ้ยกายที่หลบดิแสงไม่เข้าหลบออกมาก่อนจะปิดไลฟ์แล้วเร็วเดี๋ยวค่อยกิน มาเข้ามาปิดไลฟ์ด้วยกันมาปิดไลฟ์ด้วยกัน นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับจริงๆเรื่องของขวัญอะไรเงี้ยเพิร์ดไม่ได้แบบ ต้องการขนาดนั้นแต่ว่าส่งมาก็น่ารักดีนะครับส่งแค่ดอกกุหลาบพอนะครับมันไม่แพงส่งมาแบบให้มันน่ารักดี
ใช่เป็นกำลังใจอะไรแบบเนี้ย
นิดนึงให้มันขึ้นมามันก็น่ารักดีไม่ต้องส่งอะไรที่มันแพงนะครับ
ก็แค่แบบ ใช่
เข้ามาคุยกันดีกว่าพูดคุยกันเพราะว่าเพิร์ดก็ไม่ได้ไลฟ์บ่อยนะครับ
อืม แค่แบบเข้ามาพูดคุยแก้เหงาก็โอเคแล้วครับ
ใช่ กลิ่นรสชีสมันเนี่ย
อยู่ได้ไงอ่ะ
รสชีสเลยกลิ่นอ่ะ
เหรอ
โอเคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าว
Violence โอ้ไม่ใช่เรื่องอายุ แค่เตือนแค่เตือน warning อีกแล้วนะครับโดน warning อีกแล้วนะ
ถ่าย
นี่ครับบ๊ายบายฝันดีทุกคนนะครับ
ถ่าย TikTok กันมาบ๊ายบาย ฝันดีนะครับ ขอบ้าง
สวัสดีครับจุ๊บ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถ่าย TikTok กันเครื่อง